สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกันนะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoko Journal นะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง suffer การปั่นจักรยาน <laughs> ฮัลโหล มาจอดที่ station แล้วนะคะ หาทางไปไอคอนสยามอยู่นะ
ใช่แอป
ที่ ใช่ใช้แอป บี เค เค Rail เอาไว้ดูทางแบบเวลานั่ง B นั่ง เอ็ม อาร์ ที มันจะมีทุกสายเลยอะ ขอบคุณค่ะ นี้ถึงที่ B แล้วนะคะ เราจะนั่งไปลงกรุงธนบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยค่ะ
ที่อนุสาวรีย์ชัย
From door area. Do not lean against stanchion. สถานีต่อไป ราชเทวี
ตอนนี้ก็รอรถนะคะ
รอรถไฟฟ้า
เราลงที่สถานีสยาม แล้วก็จะไปต่อสายสีเขียวต่อใช่
ไปสีเขียวเข้มแล้วก็ไปลงกรุงธนบุรี
หลายสายว่างนะจุดนี้กว่าจะถึงกว่าจะได้เที่ยว
นี่แหละไม่ได้ขับรถก็จะประมาณนี้
ใช่ ได้นั่งแล้วนะทุกคน เป็นอะไรที่หายากมาก
ลองแบบ
สายสีทองใช้แล้วปิดได้ติดสติกเกอร์ไว้น่ารักมาก
ความเป็นจริงแล้วเราใกล้จะได้กินข้าวแล้ว
หิวข้าวมาก ตอนนี้เป็นเวลา
หิวอ่ะก็สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ด แล้ว
What the dog doing?
ขวัญพูดว่าเจียบคัดมาแล้วราคาพันแปดรายปี
ใช่
บอกว่าให้หยกตัด
แล้วก็ซื้อกล้องมาด้วย
ซื้อกล้องมาด้วย ให้หยกตัดคลิป
หืม
ร้อยคลิปต่อปี
ใช่เอาให้คุ้มเลยร้อยคลิป ตกแบบ เดือนละสิบ ก็แบบอาทิตย์ละแบบสองคลิป ทำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง คิดไว้ก่อน
เฮ้ยเผลอๆจะแค่ยี่สิบคลิปต่อ อุ๊ยแสงสวยมาก
สวยเลยอ่ะ
สวยเลยล่ะ น้องน่ารักมาก
แค่สองตู้เองอะ
ใช่
แค่ได้สามเรียนสเปนไปเทอมหนึ่งแต่ว่าลืมมาหมดแล้วอะ
안녕하세요
เอาเกาหลี
อันนี้ก็จะเป็นบัตร บี ที เอส สายสีทองนะคะซึ่งไม่เคยเห็นในที่ที่เราไปปกติ
ใช่ ไม่ค่อยได้ขึ้นอะ
ถ้าบัตรและปิดก็จะหน้าตาประมาณนี้
มันมีแค่สามสถานีเองเหรอ
ใช่ แค่สามสถานี โอ้ my god อันนี้คือไม่ใช่เราเขย่านะ คือคือรถเขย่า
น้องขยับ ใช่แล้วถึงไอคอนแล้ว
เราจะได้กินข้าวกันแล้วทุกคน
ไปในที่สุด
ในที่สุดมันก็มาถึงวันนี้
ข้าวมื้อแรกของวัน
ถึงไอคอนสยามแล้ว มีที่คีบตุ๊กตา
ต้องลงไปอีก
สวยมาก ไม่ได้มานานมากนะคะ
ตัวเองติด
ในนี้แบบอนุรักษ์ความเป็นไทยสุดๆ
จริง
ชอบมาก
แต่มีแต่ต่างชาตินะ
ใช่ ไม่มีคนไทยเลย ไม่เชื่อดู ข้างหน้าเราก็ต่างชาติแล้ว
คนไทยมีแต่คนขายอะ
ใช่
ที่บางทีมีแต่ต่างชาติมันวันธรรมดาด้วยแหละ
เราสามารถปลอมตัวเป็นต่างชาติได้เลยนะ
มันวันธรรมดาด้วยแหละก็เลยน่าจะแบบ คนไทยน่าจะทำงาน
ใช่
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยวมากทุกคน คือถ้าเราไม่พูดไทยนะ
เขาก็พูดอังกฤษใส่เราแล้วอะ
ใช่ อาจจะพูดจีนด้วยซ้ำ
ได้
กินอะไรเนี่ย โคตรอินเตอร์อ่ะ
เกินไปไม่ได้ยิน
เฮ้ยมีไอติมหลอดด้วยเธอ
คนไทย
สิบบาท
สิบบาทเอาเอาเอา
ไอติมหลอด เดี๋ยวพอกินอะไรเสร็จแล้วมา มาซื้อไอติมหลอด
สรุปกินเสร็จแล้วเดินหาร้านไม่เจอ
เออใช่ไหม กังวลว่าจะหาไม่เจอ
ข้าวโพดคลุกเนย
อุ้ยว้าว น่ากินมาก
กินมากเลยอ่ะ ค่ะ
โอ้ จิบ
ใช่เป็นไก่ทอด
ไก่ทอดซอสกาลิก อืม อืม
โอเคอ่ะโอเค
อืม อร่อยจริง น้องอร่อยมาก
ใช่
น้องอร่อยมาก Thank you. อันนี้ก็จะเป็นส้มตำเดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นส้มตำไทยแซลมอนนะคะ But where salmon ไม่เห็นเลย Take a look here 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 อันนี้คือแซลมอนนะคะ อืม เราซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท จริงๆแล้วถ้ามีแซลมอนด้วยก็คงไม่ได้แพงมากเท่าไหร่แต่คืออยากกินด้วย ส่วนตัวคิดว่าราคาไม่ได้แรงขนาดนั้น เพราะว่ามันมีแซลมอนแล้วเราอ่ะไม่เคยกินสิ่งที่เรียกว่าส้มตำไทยแซลมอนมาก่อน คือปกติอะถ้าเป็นคนไทยก็จะชินกับตำไทยแต่ไม่เคยใส่แซลมอนลงไป ปกติถ้าจะกินยำก็คือเป็นยำแซลมอนเลย ไม่ใช่แบบ ตำไทยแซลมอนไม่เคยเห็นแบบ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ลอง แล้วก็รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเขาทำอร่อยมากทุกคน ปกติอะ impression ในห้างการกินในห้างอะจะไม่ไม่ได้แบบรู้สึกอร่อยขนาดนั้น แต่ว่าอันเนี้ยคืออร่อยเลยแหละ ก็มาลองกันได้ที่ไอคอนสยามนะคะ ชั้นล่างสุด เลิศเลยล่ะ มาพร้อมกับส้มตำเหมือนเดิม หารกันไม่ได้เพราะว่าขวัญไม่กินเผ็ดมีคนถามเราเยอะมากตรงนี้มีคนนั่งไหมคะตรงนี้มีคนนั่งไหมคะใครก็แบบอะไรนะตอบไม่ทัน
You come to travel like
อืมเลิศมาก ไม่เคยกินสิ่งที่เรียกว่าส้มตำ กับแซลมอน
แซลมอนไง
ฟินเกิน
จะไปหา ร้านอาหาร เอ้ยไม่ใช่ เราจะไปหาน้ำกินกันหรือเฉาก๊วยนมสดเรามันน่ากินมากก็เลย จะลองแวะมาดูต่างชาติเยอะมาก เมื่อกี้เราเจอคนมาเลเซียแบบนั่งข้างๆเราแล้วก็มีคนจีนเกาหลี คืออาหารไทยครบทุกเรื่อง อ่านี่ไง แต่เมื่อกี้มีไข่นกกระทาด้วยนะเฉาก๊วยนมสดน่ากินมาก เราสั่งไทยมิลค์ทีไป
เดี๋ยวแล้วจ้ามาดาม
เราซื้อร้านนี้นะทุกคนจะเป็นเฉาก๊วยนมสดแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเฉาก๊วยนมสดนะ ร้านลุงเงินกาแฟหม้อดิน เขาเรียกเราว่ามาดามอ่ะ <laughs> ตลกว่า ไม่เคยมีคนเรียกเราว่ามาดาม หวานนิดนึง แต่อร่อยอยู่
ตอนนี้เราก็พาขวัญมาที่ร้านนารายานะคะ เพื่อที่จะมาซื้อของฝากหยกชอบสีชมพูน่ารักมากน่ารักมาก เขาแบบ collab กับหมีเนยด้วยน่ารักมาก อันนี้แบบ really cute แต่อันนี้ราคา เก้าร้อย บาทนะทุกคน นี่ก็กระเป๋า น่ารักมาก มีเสื้อผ้านะทุกคน แล้วก็มีช้าง มีกระเป๋าแบบนี้ด้วยนะ น่ารักมาก เป็นสาวกคนสีชมพู This elephant ลายแบบเป็น dog น่ารักมากเลยอะ เป็นที่มัดผม อันนี้ซื้อได้ในราคา สามสิบ บาท ลายนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้น่ารักมาก สวย Pretty little baby มาก เขาอยู่ที่อยู่ไปอยู่มาแล้วเขาร้องเพลงนี้ได้แหละ
ยายายา คิดอยู่ว่าจะสีดำหรือว่าสีชมพูดี
กำลังหลงทางค่ะ อยู่ที่หน้า Apple Store แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ เพื่อที่จะนั่งเรือข้ามฟากไป River City
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วสีน้ำไม่ค่อยสดใสเลย
<laughs> เปิดให้เห็นภาพ <laughs> สีแบบ
สีแบบ
น้ำตาลมาก
ดินมากอ่ะ
เวลาฝนตกเราแบบดินมันจะ
อันนี้มันคือน้ำมาจาก
ลงไปข้างล่าง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าไอคอนสยาม แล้วก็กำลังจะข้ามฟากไป River City นั่นเอง ก่อนอื่นคือไปท่าเรือก่อนเลย
ไป River City ใช่ตรงนี้ไหมคะ กำลังจะขึ้นเรือแล้ว <laughs> อยากได้ที่ private นิดนึง
ยิ่งกว่าเมารถอีกอ่ะ
มันอาร์ตตั้งแต่กำแพงแล้วอะดูดิ <laughs> คือมันอาร์ตตั้งแต่กำแพงแล้วจ้ะ
อ่ะ
River City เย
ใช่ถึงแล้ว
้ ถึงแล้ว น่ารักมาก Photo booth ศิลปินคนจีนสวยงาม เฮ้ย อันนี้น่ารักมาก อันนี้จะแบบสะสมของเก่านะคะ เราลองไปดูแบบเผื่อมีนิทรรศการที่น่าสนใจข้างบน
ชอบมาก มันคิ้วมันสตาฟี่น้องชื่อสตาฟี่ความเขาเขียนมีภาษาเกาหลีข้างหน้า ภาพเหมือนสามมิติเลยอะเธอดูจากในกล้องอะ เหมือนในโดเรมอนภาคอะไรสักอย่างที่มันมีหุ่นยนต์แมวไล่ตามโนบิตะอะหุ่นยนต์แมวตัวใหญ่ๆ ที่แบบโนบิตะมีหมาแล้วแบบโนบิตะก็แบบนั่งย้อนไปเป็นพันปีเพื่อที่จะสร้างเมืองให้น้องหมา อยู่ แล้วน้องหมาก็วิวัฒนาการค่ะกลายเป็นแบบพูดได้เหมือนมนุษย์ใช่ป่ะ
ไม่เคยดู
เออแล้วน้องก็แบบน้องก็ทำ time machine เพื่อที่จะกลับไปหาโนบิตะ นี่ร้านมัทฉะ เลิศเกิน ทอง detail สวย Rose from the star Where's Rose สวยมาก ฉันชอบอะไรแบบนี้มาก สวยมาก
What the dog doing?
จริงมีความเครื่องหอม มันคืออะไรอะ เซ็นทรัลปาร์ค นี้จะเอาไว้ใส่ iPad แบบเลิศเลิศแต่คือเรามี Mac ด้วย
Pretty little baby I say maybe
สกินไปในเนื้อผ้า
อ๋อ เออ มันจะแบบไม่ต้องรีบ
ใช่เพราะว่า เวลาเวลาซักอ่ะมันจะไม่แตกสีอย่างเงี้ยี
ด สวย เลิศซื้อเลยอุ้ยน่ารักมาก
นี่ก็เลยคือ
ใส่ไปไหนก่อน
สงกรานต์
เออมันสงกรานต์อะมันเสื้อสงกรานต์เลยล่ะ
สงกรานต์ได้นะ
แล้วเราก็จะเป็นสงกรานต์ที่ไม่เหมือนใครเราใส่
เพราะว่ามันค่าสกินมันแพง
จริงด้วย You deserve to be loved. I love this message.
ลายน่ารักอะ
จริง เรากลับเลยละกันทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจาก River City แล้วนะคะ
ใช่แล้ว
กำลังจะไปคาเฟ่คอกี้ แล้วเดี๋ยวเราจะ save แบตไปด้วย
ดับจะหมดแล้ว
อุ้ยน่ารักมาก ใช่ไหมแล้วมาเจอมอนชิชิที่เราอยากได้ แล้วมันมีทั้งหมด เฮ้ยมันถูกต้องมาก แกมันน่ารักมาก อันนี้ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเราอกหักจากป๊อปมาร์ทมาเจอมอนชิชิ
이렇게 해서 한 십 몇만 원.
ไม่ดูซื้ออย่างเดียวน่ารักมากน่ารักมากเธอซื้อไปฝากใครปะล่ะ
ฉันนึกว่ามัน คืออยากซื้อไปฝากมากแต่ว่าคือซื้อของไปแล้วไง
ที่แบบเธอสนิท ซื้อไปแล้ว รอบของเยอะมาก
อยากจะได้กลับบ้านไหมมาดูกัน
อย่างเดียวไม่ซื้อดูอย่างเดียว ไม่ซื้อดูอย่างเดียวซื้อดู
ดูซื้ออย่างเดียวไม่ดูซื้ออย่างเดียว
โอ้ยน้องเหมือนล
เธอจะเอาตัวนี้หรือูว่าเธอจะ
ก นิดนึง ขอนิดนึง นิดนึงจริงๆ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในที่สุด
ที่สุดโหคือไม่
ไม่ดูซื้ออย่างเดียว
กลายเป็นว่าทั้งวันเราอยู่แต่ไอคอนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะห้าโมงแล้ว เราก็ได้ผัดไทย เป็นผัดไทยห่อไข่มาทานตอนเย็นนะคะ หมดแล้ว ไม่มีอะไรให้อวดแล้วเพราะหมด ทั้งวันคือจะอยู่เข้าห้างอย่างเดียว
ข้างนอกมันร้อน
เป็น
เธอสอบแล้ว
ขวัญเพิ่งจะเปิดเทอม
ยังไม่เปิดเลยเนี่ย
แต่ส้มตำอ่ะถือว่าทำถึงสุด
ขนาดเที่ยวในกรุงเทพยังหมดขนาดนี้ ถ้าไปเที่ยวต่างประเทศ จะหมดขนาดไหน
จริง เคยไปสิงคโปร์แบบ ห้าวัน หมดไปหมื่นกว่า
ต่อคนอะนะ
แค่อยู่คนเดียว ตอนนั้น ตอนนั้นอยู่มหนึ่งอ่ะ
ไปกับโรงเรียนเหรอ
ใช่ไปเรียน
นี่ก็เป็นคน plan ว่าแบบจะไปไหนบ้างใช่ไหมค่าเข้าแต่ละที่แล้วแบบโอ้โหจุกอะ
เท่าไหร่อ่ะ
Universal Garden by the Bay Universal ก็เท่าไหร่อ่ะพันกว่าสองพันมั้งต่อคน Garden by the Bay ก็พันสองพัน คือแบบแต่ละอย่างบวกบวกบวกกันก็คือแบบ เฉียดหมื่น แค่ค่าบัตร
นี่ไงโตขึ้นเราก็ต้องทำเงินให้ได้เยอะจะได้ไปเที่ยวได้
ถูก
คลิป vlog วันนี้นะคะ ก็อยากให้จบเพียงเท่านี้แหละ พอแล้วโยมมากนะคะ
โยม
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ถ้าชอบเราเนาะ บ๊ายบาย